หลุดแล้วจ้า ชื่อละครคัมแบค หมาก ญาญ่า แค่ฟังก็เขินแล้ว จริงหรือมั่วชั่วร์หรือไม่รอลุ้นกันค่ะกับชื่อละครคัมแบคกลับมาจับคู่กันของหมาก ปริญและญาญ่า อุรัสยาที่แฟนๆรอลุ้นกันมานาน หลังจากที่ทั้งคู่นั้นออกมาเปรยๆว่าเตรียมกลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง หลังสร้างความประทับใจ ในความเคมีกระฉูดกันมาแล้วในละครเรื่องตะวันเดือดและคลื่นชีวิต ซึ่งล่าสุดก็มีการเผยผ่านทางคลิปไลฟ์สดหนึ่งของทางช่อง 3 ที่มีการพูดคุยและตอบคำถามแฟนๆ และมีการเผยชื่อเรื่องออกมาว่าเป็นเรื่องจนกว่าจะได้รักกัน ซึ่งแว่วๆมาว่าจะเป็นผลงานการสร้างของค่ายผู้จัดฝีมือดีทั้งหมากและญาญ่าไม่เคยร่วมงานมาก่อน และสำหรับผลงานละครปีหน้าของญาญ่ามีให้ชมกัน2เรื่องก็คือลายกินรี คู่กับณเดชน์ คุกิมิยะ และคือเธอคู่กับมาริโอ เมาเรอร์ ส่วนหมาก ปริญนั้นเตรียมจับคู่ครั้งแรกกับโบเมลดาลงใต้เงาตะวันแฟนๆรอติดตามชมกันได้เลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ